ตอนนี้จะมีอาหารอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ผมได้เกริ่นไปแล้วว่าเป็นกลุ่มที่ทำให้คนไทยเจ็บป่วย คือกลุ่มเรียกว่าอาหารหมู่โปรตีน ในอาหารหมู่โปรตีนเนี่ย ปัจจุบันนี้เป็นปัญหาอย่างยิ่ง เพราะเรื่องหมู่คาร์โบไฮเดรต ก็จะได้รับคำแนะนำที่ตรงกันและเป็นประโยชน์ คือให้งดรับประทานน้ำตาล แล้วก็ลดการกินแป้งลง แต่อาหารหมู่โปรตีนเนี่ย ยังไม่มีคำแนะนำอย่างเหมาะสม สำหรับความรู้โดยทั่วไป โดยเฉพาะยิ่งความรู้ในโรงพยาบาล ซึ่งถือว่าเป็นความรู้แหล่งสำคัญ วันนี้เนี่ย ผมได้สรุป เอาแนวอาหารโปรตีน ที่ชาวฮันซาใช้รับประทาน แล้วไม่เจ็บป่วย ชาวฮันซาไม่เป็นโรคภูมิแพ้ ไม่เป็นโรคแพ้ภูมิ ไม่เป็นโรคพุ่มพวง ไม่เป็นโรคมะเร็ง นะอายุยืนยาว เพราะเขากินโปรตีนถูกชนิด บนหน้าจอเนี่ยผมมีอยู่ห้ากลุ่ม จะใช้คำบรรยายประกอบ เพราะว่าคนที่อยู่ไกลๆอาจจะมองไม่เห็น ผมเริ่มที่กลุ่มห้าก่อนนะครับ คือเรียงลำดับ ให้เข้าใจตามที่ชาวฮันซาเลือกรับประทานโปรตีน ชาวฮันซาเนี่ยเป็นมุสลิม เพราะฉะนั้นชาวฮันซานี้ไม่ไม่กินเนื้อหมู มุสลิมทั่วไปกินนมวัวได้ แต่ชาวฮันซาเนี่ยเนื่องจากอยู่เชิงเขา เขาเลี้ยงแพะจามรี เขาเลยเปลี่ยนมากินนมแพะแทนที่จะกินนมวัว ถ้าชาวฮันซาเลี้ยงวัวกินนมวัว อาจจะไม่ได้อายุยืนแบบนี้ ไม่ได้สุขภาพดีแบบนี้ เพราะนมวัวเป็นอาหารผิดประเภทสำหรับมนุษย์ แล้วนมแพะ ทำไมไม่เกิด เพราะว่านมแพะเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับนมมนุษย์ คือมีโปรตีนชนิดเดียวกันเรียกว่าแอลบูมิน ส่วนนมวัวเนี่ยมีโปรตีนที่เรียกว่าเคอร์ซิน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ย่อยยากเน่านานเกิดของเสีย หลายคนอาจมีประสบการณ์เรื่องกินนมวัวแล้วขึ้นผื่นขึ้นคันท้องเสีย อันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นไว แต่ถ้าระยะยาวเรามีความเสื่อมของร่างกายเกิดโรคแพ้ภูมิหรือว่าโรคมะเร็งเนี่ย เราย่อมไม่สามารถ สังเกตได้ แต่ผมใช้ งานวิจัยและก็ตัวอย่างกลุ่มคนเป็นจำนวนมาก ที่หลายคนเลิกกินนมวัวแล้วสุขภาพดีขึ้นเลย อาการแพ้อาการคันหาย แต่เรื่องมะเร็งหายเนี่ยมันคงมันคงไม่ได้แค่เลิกนมวัว ครับเราอาจจะต้องทำอย่างอื่นต่อ เพราะฉะนั้นชาวฮันซาก็โชคดี เขาไม่ได้มาเรียนรู้จากผม ผมเรียนรู้จากเขา ว่านมเนี่ยเป็นอาหารที่ไม่เหมาะสำหรับคนไทย ฝรั่งนี่เขากินนมวัวมาเป็นหมื่นปีแล้ว เขาเริ่มปรับระบบการย่อยแล้ว คนไทยเรามาเพิ่งกินมาเมื่อไม่กี่สิบปีนี่เอง และระบบการย่อยเรายังมีปัญหาอยู่นะครับ ก็แนะนำให้งดอาหารโปรตีนกลุ่มนมวัว หลายคนเริ่มวิตกจริต ไม่ได้วิตกจริตสำหรับตัวเองครับสำหรับลูกหลาน เพราะลูกหลานไม่ได้กินนมวัวเหมือนลูกหลานชาวบ้านกลัวลูกหลานจะโง่ จะตัวเล็ก ไม่จำเป็นเลย เพราะเดี๋ยวเรามีโปรตีนกลุ่มอื่นๆ ที่กินได้แต่เด็กเล็กเลย นะเด็กอายุขวบแรกเนี่ยกินได้เลย โดยไม่ต้องไปใส่นมวัวนมขวดนมกระป๋องนมกล่อง ใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ คนไทยเรางด ต่อมาก็ข้อสี่ฮะสีน้ำเงิน อันนี้คือการเลือกรับประทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ชาวฮันซาไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่นะฮะ เขาเลี้ยงแพะแต่ว่าไม่ได้กินเนื้อแพะ ชาวฮันซากินไก่ แต่ว่าไม่ได้กินไก่เป็นอาหารหลัก เพราะเขาไปเลือกกินข้อหนึ่ง คือกินไข่ไก่เป็นอาหารหลัก เพราะเขาเลี้ยงไก่ไว้กินไข่ เพราะฉะนั้นไข่ก็เป็นโปรตีน ทางเลือกของชาวฮันซา ซึ่งเนื่องจากเขาไม่ได้ร่ำรวยมากเขาก็กินไข่ ต่อคนวันหนึ่งประมาณสักฟองสองฟอง ไม่ได้กินเยอะแยะเกินไป แล้วก็กินเนื้อไก่ไม่มาก ต้องรอไก่มันหมดอายุก็ถึงจะได้กินไก่ เพราะฉะนั้นสัดส่วนโปรตีนก็เลยพอดี จริงๆชาวฮันซาเสียเปรียบคนไทยนะฮะ เรามีเนื้อสัตว์ประเภทปลา ชาวฮันซาได้กินน้อยกว่าเรานะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเขากินไม่ผิด ชนิดและก็จำนวน เนื้อสัตว์เขาก็เลยไม่ก่อเรื่องก่อโรค จำเป็นภาพง่ายๆก็แนะนำให้กินสัตว์เล็ก สัตว์น้ำสัตว์ปีก แต่ต้องจำต่อยข้อหนึ่งครับอย่ากินเยอะไป บางคนกลับไปก็เลยเปลี่ยนตั้งท่า กินปลามื้อละตัวใหญ่ๆมื้อละเป็นโลเกินอีกนะครับ ทุกอย่างวางอยู่เป็นความพอดี วันนี้เราเลือกสิ่งที่มันดีก่อน ดีต่อสุขภาพ ทำไมไม่แนะนำให้กินเนื้อสัตว์ใหญ่กินเนื้อหมูเนื้อวัว เพราะมันเนื้อเหนียวย่อยยากเน่านาน นอกจากนั้นสัตว์ประเภทนี้ มันเป็นสัตว์สายพันธุ์ใกล้ชิดกับมนุษย์ มนุษย์เราก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ดังนั้นสารพิษสารก่อมะเร็งต่างๆย่อมส่งต่อถึงเราโดยตรง ชาวซาก็ไม่กินโปรตีนจากเนื้อสัตว์ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ชาวซากินโปรตีนสามข้อข้างบนครับคือกินโปรตีนจากไข่ กินโปรตีนจากเห็ด และก็แน่นอนในคลิปบอกไว้ชัดเจน คือกินโปรตีนจากธัญพืช ประเภทถั่วต่างๆ คนไทยเราก็กินนะฮะเรามีการแปรรูปเป็นเต้าหู้นะเป็นโปรตีนเกษตร อันนี้ก็รับประทานได้ แต่แนะนำให้ กินในปริมาณซึ่ง ไม่เกิน ตอนนี้เท่าไหร่ไม่เกิน นะโปรดฟังนะครับ ห้องนี้มีใครอายุไม่ถึงยี่สิบมีไหม ไม่มี อายุไม่ถึงสามสิบ มีแล้วนะฮะอายุไม่ถึงสามสิบ ใครอายุเกินสามสิบหมดแล้วฮะ เป็นประชากรส่วนใหญ่ของห้องนี้นะโอเค เพราะฉะนั้นคนที่อายุเกินสามสิบแล้วเนี่ย ไม่ควรกินโปรตีนเบอร์หนึ่งสองสามสี่เอาสี่เฉพาะที่ขีดเขียวนะตัดเล็กนะ เกินกว่าห้าร้อยกรัมต่อวัน นึกออกไหมฮะห้าร้อยกรัมต่อวันคือเท่าไหร่ ภาษาชาวบ้านก็คือห้าขีด นึกไม่ออกอีกห้าขีดคือเท่าไหร่ นึกไม่ออกก็ลองไปชั่ง ชั่งปลาชั่งไข่ดูสำหรับไข่เนี่ยผมชั่งมาให้เสร็จ ไข่ไก่ฟองหนึ่งเนี่ยเจ็ดสิบกรัมไม่ถึงขีดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นไข่เป็ดเนี่ยฟองละขีด เพราะถ้าเทียบส่วนเป็นไข่เป็ดเนี่ย เราไม่ควรได้โปรตีนจากไข่เกินห้าฟองต่อวัน แต่ถ้าเรามากินไข่ห้าฟองแล้วเราต้องงดอย่างอื่นหมดเลยนะ ไม่งั้นมันจะเกินแล้ว อย่างเช่นอย่างเช่นถ้าปลาช่อนเนี่ย เอาปลาดุกแล้วกัน ปลาดุกเนี่ยตัวหนึ่งประมาณสามขีดปลาดุกตัวกลางๆเนาะ อันนี้ประมาณสามขีดถ้าปลาทูก็ประมาณขีดครึ่งถึงสองขีด สัดส่วนประมาณเท่านี้นะครับ แต่ถ้าปลาช่อนตัวใหญ่ในครึ่งโล ท่านกินปลาช่อนตัวนึงเนี่ยท่านต้องไม่กินอย่างอื่นละ โปรตีนในวันนี้ อันนี้คือภาพโดยประมาณ ทำไมเราถึง ต้องจำกัดปริมาณโปรตีนฮะ เพราะว่ากินโปรตีนก็จะมีของเสีย ย้อนกลับไปตอนต้นชั่วโมง มนุษย์ไม่สามารถย่อยโปรตีนได้ที่กระเพาะอาหาร เราไปย่อยที่ลำไส้เล็กส่วนสีน้ำเงินส่วนกลาง ซึ่งอันนี้มันมีสภาพเป็นด่าง มันเลยย่อยโปรตีนได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินชนิดที่ย่อยง่าย เราก็กินในปริมาณที่ย่อยทัน เพราะถ้าเกิด มันย่อยไม่ทันมันก็จะเน่า เน่าก็จะเกิดโรคอีก อันนี้ก็คือหลัก ในการเลือกรับประทานโปรตีน แล้วก็หลักเบื้องต้น ในการควบคุมปริมาณ เพราะว่าถ้าผมไม่พูดให้ควบคุมปริมาณเนี่ยกลับไปท่านก็จะเข้าใจผิด คิดว่ายิ่งกินเยอะยิ่งแข็งแรงก็จะไปกินเยอะๆซึ่งไม่เหมาะสม สรุปท่านกิน สลับไปสลับมากินไข่กินปลากินเห็ดกินถั่วกินเต้าหู้นะครับเลือกเมนูที่เหมาะสม แต่ให้ดูที่ปริมาณต่อวันด้วย ตอนนี้ปัญหาต่อมา ก็คือเวลาหลังอายุสามสิบเนี่ย เรามักจะมีอวัยวะที่ไม่สมบูรณ์ สองอวัยวะที่อาจจะไม่สมบูรณ์ก็คือตับกับไต ไตก็จะเริ่มเสื่อม พอเริ่มเสื่อมเนี่ยท่านต้องลดปริมาณโปรตีนลงด้วย ซึ่งอันนี้จะอธิบายลึกไม่ได้เพราะว่าท่านอาจจะไม่ได้ตรวจสภาพไตมาก่อน คนที่มีไตสมบูรณ์เขาเรียกว่าไตระดับหนึ่งเป็นไตปกติอันเนี้ย ถึงจะมีสิทธิ์กินโปรตีนห้าขีดได้ แต่พออายุเกินสามสิบเนี่ย ขึ้นยิ่งขึ้นสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบได้แล้วเนี่ย น้อยคนฮะที่จะมีไตระดับหนึ่ง อย่างดีก็แค่ระดับสอง คือมีค่าเลือดผ่านไตไม่ถึงเก้าสิบแล้ว อันนี้ท่านต้องลดปริมาณโปรตีนลงแล้ว เหลือไม่เกินสี่ขีดต่อวัน แล้วหลายคนอาจจะกินยาเยอะ นะ แล้วก็ไม่ใช่กินเค็มเยอะนะครับ ส่วนใหญ่เค็มไม่ใช่ปัญหาหลัก ปัญหาที่พบเจอจากการรักษาผู้ป่วยไตเสื่อมไตวายคือกินโปรตีนมากเป็นอาหารหลัก แล้วก็กินยามากกินยาเป็นอาหารหลักอันเนี้ย มันจะทำให้ไตเราเสื่อมไว ถ้าเราได้ตรวจสภาพไต เราต้องถามหมอเลยว่าเราไตระยะไหน ถ้าสมมุติว่าเราไตระยะสามเนี่ย เราก็ต้องลดโปรตีนลงเหลือสามขีดแล้ว อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ เพราะว่าพื้นฐานอันนี้ถ้าท่านไม่ได้ ควบคุมปริมาณโปรตีนให้เหมาะสมเนี่ย ไตท่านจะเสื่อมเร็วแล้วเข้าสู่ภาวะไตวาย ซึ่งเป็นปัญหา เป็นปัญหาที่เรียกว่าสาหัสมาก ท่านต้องเป็นผู้พิการนะฮะต้องฟอกเลือดตลอดชีวิต ทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้ครอบครัวเดือดร้อน อันเนี้ยถ้าท่านรู้ตัวทัน ท่านตรวจสภาพไต แล้วก็ลดปริมาณโปรตีนลงอย่ากินเกิน นะอย่าท่องคาถาว่า กินมากแล้วดี กินมากแล้วแข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรง เด็กๆก็จะอัดโปรตีนอัดนมวัว อัดอะไรเยอะๆซึ่งจะสร้างปัญหาในอนาคต จึงทำให้ประเทศไทยเรา มีคนก้าวเข้าสู่ภาวะไตวายเร็วมากประเทศหนึ่งในโลกเลย บางคนอายุสามสิบกว่าไตวายแล้ว นะซึ่งจะต้องฟอกเลือดไปอีกหลายสิบปีเป็นปัญหาอายุสามสิบกว่าเป็นมะเร็งแล้ว นะซึ่งไม่ควรเป็น ซึ่งเรื่องเหล่านี้ ถ้าเราไม่แก้เรื่องระบบความคิด เรื่องการรับประทานอาหารให้ถูกต้อง ปรับทัศนคติใหม่ นะในเรื่องของการกิน ให้ถูกชนิด แล้วก็กินให้ถูก จำนวนปริมาณ ตามอายุที่เราเป็น ตามสภาพร่างกายที่เรามี มันจะเกิดปัญหา แล้วก็เกิดโรคจากการกินเกิน เราไม่สามารถใช้ยา ไปรักษาโรคจากการกินเกินได้ มีวิธีเดียว ที่เราจะรักษาโรคกลุ่มนี้ก็คือการกินไม่เกิน ไปปรับความคิดใหม่ ไม่ใช่พออายุหกสิบเจ็ดสิบกินอาหารไม่ค่อยลงแล้วกินนิดกินหน่อยก็อิ่ม เป็นโรควิตกกังวลเรื่องขาดอาหาร ผมไม่เจอคนขาดอาหารแล้วป่วย คนอายุหกสิบเจ็ดสิบกินอาหารน้อยมานานมากไม่ค่อยเจริญอาหารเลย เดินมาเนี่ยหุ่นนางแบบเลย นะครับ น้ำหนักตัวสี่สิบห้า ห้าสิบโล เดินมาแล้วบอกกินอะไรไม่ค่อยลง ป้าอยากเจริญอาหารอยากจะอ้วนเหมือนเพื่อนข้างๆ ผมบอกป้าคิดใหม่ นะหุ่นแบบเนี้ย มันจะไม่ป่วย ส่วนป้าข้างๆที่เอาเป็นนางแบบเนี่ยต้องลดน้ำหนัก นะเพื่อจะได้ไม่ป่วย ต้องปรับแนวความคิดใหม่ เราเป็นโรคจากการกินเกิน ท่องคำนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่กินเยอะดี กินอย่าเกินความสามารถที่ร่างกายมันจะย่อยและใช้ทันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ อันนี้คือหลักการกิน แล้วหลักการกินที่ผิดพลาดมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลเนี่ยส่งเสริมให้เรากินโปรตีนผิดชนิด อันนี้ทำให้เราป่วยโดยไม่จำเป็น ปรับชนิดใหม่ เด็กเล็ก ตั้งแต่ขวบหนึ่ง จะใช้อะไรแทนนมครับใช้ไข่ แล้วอะไรจะเสริมสมองครับไม่ใช่นมวัวเสริมสมองไข่แดงครับ ไข่แดงจะเสริมสมองเด็กได้ดีเด็กจะฉลาด เพราะไข่แดงมีทั้งเลซิตินมีทั้งโคลีนมีสารบำรุงสมอง สารสร้างเส้นใยประสาทที่ทำให้เส้นใยประสาทเนี่ยเจริญเติบโตเร็ว สมองเด็กจะเจริญเติบโตเร็วด้วยไข่แดง ผู้สูงอายุก็บำรุงสมองด้วยไข่แดงด้วย มีการส่งเสริมอาหารผิดให้กินแต่ไข่ขาวเอาไข่แดงทิ้ง ก็เลยทำให้คนไทยสมองเสื่อมเร็ว เป็นโรคความจำสั้น ได้หน้าลืมหลัง เอาแว่นตาไปอยู่บนหัวก็ลืมแล้วหาไม่เจอ อันนี้ประสบการณ์ชีวิต <laughs> เพราะฉะนั้นปรับแนวคิดใหม่นะครับ ปรับเรื่องฐานโปรตีนใหม่ นะให้เลือกใหม่ แล้วก็จำกัดจำนวนด้วย สำหรับตัวผมเองเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็คลุกคลีอยู่กับคนไข้สองกลุ่มหลัก ก็คือคนไข้ไตเสื่อมไตวายและคนไข้มะเร็ง ก็เลยต้องมีการปรับ วิธีสู้ เพราะว่าคนไข้มะเร็งมารักษากับผมนะฮะ จะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า zero protein คือผมต้องหยุดให้รับประทานโปรตีนไประยะหนึ่งเลย เพื่อให้มะเร็งมันขาดอาหาร คนไข้ไตวายถ้าจะมายังไม่ฟอกไตก็ต้องหยุดโปรตีนไปเลย เพื่อให้เลือดไม่เน่าเสีย ผมก็เลยต้องพัฒนานวัตกรรมนะฮะ สร้างอาหารที่ขึ้นมาแทนโปรตีน แล้วไม่ก่อให้เกิดโรคแต่ว่าแข็งแรงได้เร็วกว่า แล้วไม่สร้างภาระกับตับกับไตนะฮะ อันนี้ก็เป็นงานวิจัย งานวิจัยเรื่องไอ้แถบสีแดงเนี่ยเป็นโปรตีน โปรตีนเป็นเส้นยาว เวลาย่อยแล้วก็เกิดของเน่าของเสีย เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องพัฒนาสูตรอาหาร ที่เอาผลผลิตสุดท้ายของโปรตีนและไม่เป็นโปรตีนที่สกัดออกมาเฉยๆละต้องไปเป็นแยกส่วน เขาเรียกแยกส่วนจนเป็นกรดอะมิโนแล้วก็เอาเนี้ยมาแทนโปรตีน ถึงจะสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ โปรตีนในธรรมชาติเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเส้นยาวๆซึ่งเรามองไม่เห็นนะเป็นสารอาหาร นั้นเราก็ต้องเลือกโปรตีนสายสั้น จากอาหารชุด ที่ผมเพิ่งพูดไปสักครู่นะฮะ แต่สำหรับผมเองอันนี้เป็นเรื่องของการรักษาโรคละเป็นนวัตกรรมละ เราก็ผลิตเป็นพวกเขาเรียกว่าอาหารทดแทนโปรตีน นะครับ อันนี้ก็มีประสบการณ์เล็กๆของคนไข้ เป็นพี่น้องบ้านเราเนี่ยนะพี่น้อง จังหวัดบุรีรัมย์ นะเป็นเป็นอาจารย์ อาจารย์ทั้งสองท่าน เดี๋ยวจากคลิปที่ผมจะเปิดเนี่ย สามีก็เป็นผู้จัดการธนาคารเกษียณ ก็เป็นโรคเยอะแยะเหมือนที่ผมเคยเป็นอ่ะเป็นเบาหวานความดันไขมัน เป็นโรคที่ผู้สูงอายุนิยมเป็นกันนะครับ ส่วนภรรยาเป็นอาจารย์ไม่ได้เจ็บป่วยอะไร แล้วก็มาเข้าคอร์สล้างพิษ ที่ขอนแก่นอาจารย์ล้างไปหลายครั้งนะครับเพราะว่าสามีเป็นหลายโรค แล้วก็โชคดี โชคดีที่ความรู้ที่มาเข้าคอร์สเนี่ย สามารถทำให้อาจารย์รอดชีวิต จากวิกฤตเมื่อปีที่แล้ว เมื่อปีที่แล้วเนี่ยวิกฤตโควิด ทำให้คนไทยบางคนเสียสติเลย คือไงฮะ ไม่กล้าออกจากบ้าน จะออกจากบ้านทีหนึ่งกินยาฟ้าทะลายโจรทีหนึ่ง คือเป็นการกินผิดนะฮะ ฟ้าทะลายโจรเนี่ยห้ามกินยาวต่อเนื่องเด็ดขาด เพราะทำให้เกิดภาวะไตวายได้ เพราะฉะนั้นการใช้ยาต่างๆเนี่ยถึงแม้จะเป็นสมุนไพร อย่าไป ท่องจำว่าสมุนไพรปลอดภัย สมุนไพรก็คือยา เพราะจะต้องกินให้ถูกต้อง ในคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับประสบการณ์เรียนรู้ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เราปรับอาหารไม่ถูกต้องเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งในภาวะเจ็บป่วยรุนแรงเนี่ย ยากที่เราจะรอดชีวิตได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆว่าถ้าเราสามารถ มีความรู้เป็นของตัวเองเนี่ยในยามวิกฤตเนี่ย เราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
กราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าและคุณหมอบุญชัยสวัสดีค่ะ คือดีคือดิฉันก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมาก ได้สามีเป็นทุกโรคเลยค่ะ และก็ได้ติดตามติดตามสามีไป อบรมไปดูแลดูอะไรให้เขาทุกอย่าง ทีนี้ก็เกิดอุบัติเหตุกับตัวเองก็คือ ทานยา ฟ้าทลายโจร บ่อยมากเขากลัวโควิดเนี่ยตอนโควิดปีหกสามพอมาถึงปีหกสี่ ไตวายกับตับวายเฉียบพลันเลยค่ะต้องเข้าโรงพยาบาลทั้งสองโรคเลยแล้วหมอก็บอกว่าไม่รอดเพราะว่ามันมันรุนแรงมากค่าตับนี่เอนไซม์ตับขึ้นสองพันกว่า ค่าไต ค่าไตครีเอตินีนปกติไม่เกิน เท่าไหร่คะ ค่ะ ของของเรานี่เยอะมากเก้าเลยค่ะ เบาหวานขึ้นแปดร้อย ความดันขึ้นสองร้อย หมอว่าไม่รอดแน่ๆก็เลยให้นอน ไอ ซี ยู เราก็คิดถึงว่าเราเคยมาอบรมกับคุณหมอเราจะใช้ความรู้เนี่ยก็ไม่ตกใจอะไร เขาบอกว่าใส่สายให้อาหารเลยเขาบอกนี้เขาไม่ต้องไม่ต้องเพราะว่าทานเองได้เขาบอกว่าเป็นมากจะตายแล้วเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาก็เลยก็เลยไม่ตกใจอะไรว่าทานเองได้ก็เลยคิดดูว่าเออ เรา ร่างกายไม่ทำงานและไตไม่ทำงานตับไม่ทำงานของเสียเยอะมากแล้วก็เหลืองทั้งตัวเลย เรากินโปรตีนก็คงจะไม่ได้หรอกอาหารของเขาอาหารเขาอร่อยมากเลยเขาเอามาให้กินก็ไม่กินก็ปฏิเสธอาหารหมดเลย ให้อะมิโนให้มามามาที่โรงพยาบาลเลยให้เขาเห็นไม่ได้เขาเขาว่าเอาค่ะก็เลยต้องแอบทานอะมิโน วันละวันละประมาณหกซองนี่เลยค่ะ
คือเมื่อเมื่อละสองซองผมชงชง
และ ค่ะ
ใส่ในขวดน้ำดื่มนะฮะเอาไปให้เขากินเพราะว่าเขากินอาหารของโรงพยาบาลไม่ได้พอกินปั๊บเบาหวานขึ้นแปดร้อยต้องฉีดอินซูลินนะครับทุกมื้อก็เลย เรารู้แล้วตอนนี้
อืม
กินพวกพวกแป้งพวกน้ำตาลพวกโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่ได้เลย เราก็งดนะ
แล้ว ข้าวมันก็แตะไม่ได้เลยค่ะเพราะเบาหวานมันขึ้นอะไรสูงมากเลยเราไม่เคยเป็นเบาหวานเลยนะคะเพราะตับไม่ทำงานไตไม่ทำงานค่าทุกอย่างแปรปรวนหมดเลยก็ได้คิดว่าเออโปรตีนก็กินไม่ได้คาร์โบไฮเดรตกินไม่ได้ก็ต้องใช้อาหารของทางเวเนตช่วยก็คือ ต้องใช้เอนไซม์ช่วยเลยค่ะเอนไซม์จาก ผักสดเลยค่ะผักสดกับผลไม้สดอย่างเดียวเลยค่ะกินได้ก็คือแตงกวาเลยช่วยชีวิตได้เลยค่ะแตงกวาก็ต้องล้างให้สะอาดด้วยนะคะก็ใช้เรามีโอโซนก็ล้างโอโซนแล้วก็มาปาดแตงกวาทานทานแทนข้าวเลยค่ะแล้วก็ผลไม้ฝรั่งก็ยังทานไม่ได้เลยหวานนิดหนึ่งเบาหวานหกร้อยเลยค่ะก็ ก็ต้องแบบที่แบบไม่หวานเลยค่ะแบบแบบห่างๆใช้เอนไซม์ช่วยอย่างเดียวอะไรก็แตะไม่ได้แต่ ตัวที่เป็นอะมิโนจะช่วยได้ดีมากเลยค่ะ ทำให้เรามีแรงมี ประมาณว่าไม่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 เพลียไม่อะไรเลยค่ะแล้วพอถามคุณหมอว่า จะรอดชีวิตไหมหมอหมอบอกว่าต้องผ่านสี่สิบแปดชั่วโมงไปก่อนอย่างคุณนี้คิดว่าไม่รอดเขาก็บอกอย่างนี้ แต่เราก็ไม่ตกใจ เพราะว่าเราคิดว่าเรามีคุณหมอดีหมอเทวดาสำหรับเราอยู่ไม่ตกใจก็ใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือก็สวดมนต์ช่วยเลยค่ะสวดมนต์ช่วยที่จิตใจเราสงบมากผ่านไปหนึ่งคืนก็ถามเขาว่าค่าตับลดลงหรือยังพยาบาลบอกว่าเออทำไมมันลดลงเร็วมากเลยจาก สองพัน เหลือแค่แปดร้อย และไตเขาก็บอกว่าแล้วยังจะพวกไตเราเนี่ยไตเราไม่ทำงานของเสียมากเลยพอเราดูปุ๊บเอ๊ะไตก็ลดลงแบบลดลงอย่างรวดเร็วเขาก็บอกว่าเอองั้นมันดีขึ้นแล้วให้เราไป ออกจากห้อง ไอ ซี ยู ได้เร็วกว่าปกติแล้วก็ไปพักฟื้นพอไปพักฟื้นแล้วก็ทานเหมือนเดิมปกตินะคะใช้เอนไซม์ช่วยสวดมนต์ช่วยด้วยค่ะจิตใจแล้วก็สงบพยาบาลบอกว่าเอ๊ะทำไมมันลดลงเร็วจังเลยมันเกือบปกติแล้วเขาก็เลยว่างั้นกลับบ้านเลยเขาว่างั้น แต่เสียดายพวกเพื่อนที่เขาเป็นค่ะสองคนเขาเขาเสียชีวิตเลยค่ะเขาเป็นใกล้ๆเคียงกับเราเขาไปโรงพยาบาลแล้วเขาช่วยตัวเองไม่เป็นเขาตามใจหมอโรงพยาบาลหมดเลยหมอใส่สายให้อาหาร ไปครบห้าหมู่เลยค่ะทั้งแป้งโปรตีนไขมันไก่แบบ แบบอาหารของโรงพยาบาลเขาจะครบหมดทุกอย่างเลยค่ะเบาหวานขึ้นไตก็ไม่ลงตับก็ไม่ลงเขาเสียชีวิตเลยค่ะ อีกคนหนึ่งเป็นคหบดีร่ำรวยมากเลยค่ะเข้าโรงพยาบาลวันเดียวไปเลยค่ะแต่เรา แต่เราไม่เป็นไรหมอเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นสี่เดือนเขายังไม่กระเตื้องทำไมเยนี่มาอาทิตย์เดียวลงรวดเร็วเลย เราก็ไม่คือไม่พูดบอกหมอหมอก็ไม่ว่าอะไรหมอหยุดชมอย่างเดียวว่าอุ้ยเก่งมากอุ้ยเก่งมากตบมือให้อะไรอย่างนี้นะเขาก็พูดแค่นี้เขาก็ไปถามเราว่าเรามีวิธีไหนไหมเขาก็ไม่ค่อยไอ้ถามเราแล้วก็บอกแต่เพื่อนฝูงที่ไปเยี่ยมว่าเราได้ความรู้จากที่ของคุณหมอบุญชัยเนี่ยช่วยชีวิตเราค่ะคนอื่นก็มาดีใจด้วยแล้วก็เขามีวิธีอีกก็คือ มีใครมีอะไรกันแล้วแต่ก็มาถามเราสองคนตลอดเลยค่ะแล้วเราก็ช่วยคนได้เยอะมากมีความสุขมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้มาพบคุณหมอเทวดา และทีมงานทั้งหมดเนี่ย
ครับ ฟังจากคลิปอาจจะ เสียงอาจจะขาดช่วงแล้วก็อาจจะ ไม่สรุปเป็นความเข้าใจนะครับ ผมสรุปอย่างนี้ครับ ที่อาจารย์ท่านนี้เนี่ยรอดชีวิตได้เพราะว่า ในภาวะวิกฤต ที่ร่างกายเราอวัยวะเราไม่ทำงาน คำว่าตับวายนี่คือตับไม่ทำงานแล้ว คำว่าไตวายนี่คือไตไม่ทำงาน พออวัยวะไม่ทำงานเนี่ย เราก็จะเสียชีวิต ในระยะเวลาอันสั้น เพราะนั้นอาจารย์คนนี้ไปถึงเนี่ยหมอก็จับเขาอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แล้วคุณหมอก็พยายามจะยัดเยียดให้อาจารย์เนี่ยกินอาหาร ซึ่งก็เป็นอาหารสูตรครบถ้วนนะฮะ ทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน ถ้ากินน่ะตาย เพราะในภาวะที่ ตับวายไตวาย ขออาจารย์นี่ตับอ่อนวายด้วยเพราะว่าเบาหวานขึ้นด้วยนะครับ อาจารย์รอดชีวิตได้เพราะข้อหนึ่งคือไม่กิน มันในคนที่เป็นป่วยมากๆเราจะสังเกตว่าไงฮะมันจะเบื่ออาหาร แต่บางทีเบื่ออาหารเนี่ยหมอยัดเยียดให้กินเนี่ยเราตายเลย นั้นในสภาพเบื่ออาหารเนี่ย บางทีมันเป็นสภาพธรรมชาติ ที่ร่างกายพยายามจะเอาตัวรอด จาก การเสื่อมโทรมแรงๆ จะสังเกตเวลาเราป่วยเนี่ยเราจะเบื่ออาหาร พอเบื่ออาหารเนี่ยเราก็จะไม่อยากกินอะไร พอเราไม่กินอะไรอ่ะ ถ้าเราไม่เสียชีวิตซะก่อนนะ สภาพร่างกายเนี่ยมันจะฟื้นฟูตัวเองได้ แล้วมันจะรอดจากวิกฤต บางทีหลักอาหารนั้นเนี้ย ทางโรงพยาบาลเนี่ยผิด แต่ว่าไม่ใช่ทุกกรณีนะผิดในบางกรณี อย่างกรณีอาจารย์เนี่ยโชคดี ที่แกไม่กิน ถ้าถ้าแกกินเนี่ยก็จะเหมือนกับคนที่แกรู้จักสองคน ก็จะเสียชีวิต ทีนี้แกไม่กินแล้วแก เอาตัวรอดด้วยสองเรื่อง เรื่องแรกเนี่ย แกกินแตงกวา อย่าไปเอาไอ้นี้ว่าเป็นแม่แบบว่าต้องกินแตงกวานะฮะ เนื่องจากแตงกวานี่เป็นแนวคิด ที่ทำให้แกไม่หิว คือคนเราไม่กินมันจะหิวมันจะแสบท้อง แกใช้กินแตงกวา เนื่องจากแตงกวาเนี่ยมันมีน้ำ เป็นหลัก แล้วก็มีกากใยนิดหน่อย ข้อดีคือน้ำตาลต่ำ แล้วก็โปรตีนต่ำไขมันต่ำคาร์โบไฮเดรตต่ำคือต่ำหมดเลย คือแตงกวามันได้ความความแก้หิวอย่างเดียว ซึ่งอันเนี้ย ทำให้ไม่เกิดภาระที่ลำไส้ ที่ตับที่ไตแล้วก็ที่ตับอ่อน แกใช้ตัวช่วยที่ผม พูดไปสักครู่เนี่ย คือใช้ตัวแทนโปรตีนคือใช้ ตัวตัวกรดอะมิโนที่ผม เล่าให้ฟัง อันเนี้ยมันเป็นตัวที่แทนเนื้อสัตว์ ถ้ากินเนื้อสัตว์ตายอีกย่อยเน่าอีก แต่พอได้ตัวนี้เข้าไปมันก็เลยไปซ่อมตัวเองเร็ว ก็เลยเกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์ แทนที่ต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเดือน แทนที่จะต้องเสียชีวิต อยู่ ไอ ซี ยู คืนเดียวก็ออก นอนโรงพยาบาลต่อมาอีกสักหกเจ็ดวันแกก็กลับบ้าน แล้วตอนที่แกมาเล่าในเนี้ย แกดีขึ้นมา ห้าเดือนแล้ว มาตรวจสภาพร่างกายนี้เป็นปกติหมดแล้ว อันนี้เป็นแนวคิดเป็นแนวทางนะครับ ไม่ใช่จำแบบกำปั้นทุบดิน เพราะเวลาเราเจ็บป่วยรุนแรงเนี่ยนะครับ ความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยก็จะช่วยเราได้ที่อาจจะทำให้เราเนี่ย ผ่านวิกฤตนั้นๆได้